สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพื้นที่ที่จะก่อสร้างโรงเรือนนะครับสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิก พื้นดินแข็งมากนะครับ ขุดดินหน้าหน้าแล้งนี่สุดยอดเลยนะครับ ขุดยากมาก แต่โชคดีหน่อย ช่วงบ่ายมามีมีฝนตกนะครับ มีฝนตก พื้นดินก็จะชุ่มฉ่ำคิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะขุดหลุมได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ งานเอาไว้ทำต่อพรุ่งนี้ วันนี้ฝนตกลงมาช่วงบ่ายก็พื้นก็เฉอะแฉะไปหมด แล้วก็อันตรายสำหรับการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะตัดเหล็กนะครับ เสี่ยงมาก ก็ไว้ค่อยทำต่อพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ